สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับช่องอาชาสตอรี่วันนี้นะคะเรากลับมากับการทำคลิปแต่งหน้าไปทำงานนะคะ ตอนนี้ก็ทำผมบางส่วนไว้เรียบร้อยแล้ว แล้วก็ชุดเรียบร้อย วันนี้เราจะมาแต่งหน้า ซึ่งช่วงที่ผ่านมาที่หายไปนะคะ ได้เข้ากะดึกมา รอยสิวหนักมาก เป็นรอยสิวค่อนข้างเยอะ ถือเป็นโอกาสทองในการทำคลิปรีวิวเจ้าตัวนี้เลย เป็นรองพื้น sola cushion นะคะ ตัวนี้นะคะมีขายในเซเว่น ซึ่งเคยใช้ตั้งแต่สมัยมัธยม แล้วก็รู้สึกว่าน้องปกปิดค่อนข้างดีเลยหยิบมาใช้ในวันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาทดสอบให้ดูว่าจะปกปิดดีแค่ไหนและติดทนได้นานแค่ไหน ตัวนี้นะคะ รู้สึกว่าสีค่อนข้างเข้ากับผิว ไม่วอกไม่ลอยเลย ทำสีได้เข้ากับผิว ตัวนี้นะคะเขาเคลมว่าติดทนถึง 18 ชั่วโมงเลยนะคะ แต่ว่ายังไม่เคยใช้แบบนานถึง 18 ชั่วโมงขนาดนั้นหรอก มีสารป้องกันแสงแดดให้ด้วยนะคะ ตัวนี้จะเป็นสูตรเนื้อแมตต์ จริงๆเคยใช้สีม่วงที่เป็นไพรเมอร์ด้วยตัวนั้นก็ชอบ คือหน้าฉ่ำวาวมาก จะยังไม่ปกปิดนะคะ ตัวนี้จะใช้คู่กับแปรง คือแบบมันกลืนสีกลืนกับผิวมากอะไปทำงานต้องเจอแบบผู้คนเยอะมากตลอดทั้งวัน แล้วแบบเข้า 3 ทุ่มออก 6 โมงเช้า เรียกได้ว่าต้องการความติดทนแบบสุดๆ กบขอบปากไปด้วยเลยนะคะ จะชอบแบบกบขอบปาก เพราะว่า <laughs> ทาลิปแล้วมันติดทนด้วย เฮ้ยชอบสีอ่ะ อุ๊ย เฮ้ย คือตอนนั้นอะที่ใช้ตอนมัธยมอะจะไม่เห็นการปกปิดมาก เพราะว่าผิวช่วงนั้นไม่ได้มีปัญหาอะไรมากนะคะ แต่ตอนเนี้ยคือแบบ เอาใหม่ เอาใหม่ แก เฮ้ย แล้วดูผิวดิ เฮ้ยเธอ ชอบอะเอาจริงเลิกใช้ไประยะหนึ่งแล้วกลับมาลองอีกครั้ง คือเลิฟมาก อย่าลืมทาคอด้วยนะคะทุกคน คือรอยสิวฉันหายไปแล้ว ขอตัวไปแต่งหน้าแล้วเดี๋ยวกลับมารีวิวอีกครั้งนะคะ มาสรุปผลจากการได้ทดลองใช้นะคะ First impression คือประทับใจมากๆ ตัวนี้ รองพื้นเข้ากับผิวได้ดีมากๆ อันนี้ไม่ได้อวยคือมันเข้ากับผิวเราจริงๆ มีบอก undertone เหลืองนะคะ แล้วทาแล้วไม่วอกไม่ลอย ในเรื่องของความปกปิดนะคะ เพื่อนๆก็ได้เห็นไปแล้วว่าการปกปิดได้ในระดับ full ถือว่า full เลย แล้วก็สามารถ บิวเพิ่มได้โดยที่ไม่เป็นคราบค่ะ ในส่วนของความติดทน นั่งแต่งหน้าไปคือเหงื่อออก เหงื่อออกแล้วแบบสามารถทารองพื้นต่อได้ปกติ หรือว่าสามารถแต่งหน้าส่วนอื่นได้ปกติโดยที่ไม่ต้องทาใหม่ และที่ชอบสุดๆก็คือทาแล้วรู้สึกว่ามันแห้งไปกับผิวเลย โดยที่ไม่ต้องเซตแป้งนะคะ ถ้ารองพื้นทั่วไปที่เป็นเนื้อ semi matte หรืออะไรอย่างเงี้ย จะต้องเซตด้วยแป้งเพราะว่าไม่งั้นจะตกร่องตามบริเวณใต้ตาหรือว่าร่องน้ำหมากนะคะ และแถมราคายังจับต้องได้ด้วยนะคะ สามารถหาซื้อได้ที่ 7-Eleven Big C Lotus ค่ะสำหรับใครนะคะที่อยากได้ความติดทนเพิ่มขึ้นนะคะ สามารถใช้คู่กับตัว primer ซองสีม่วงนะคะ ที่มีอยู่หลังซอง ตัวนี้ก็จะทำให้ติดทนเพิ่มขึ้นไปอีกนะคะ ขอจบการรีวิวเพียงแค่นี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ แล้วกลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย